สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กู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 
เหนื่อยกันยังครับ ไหนมีใครรอดู PROXIE ไหมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับหลายๆคน
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ แต่ว่าทุกคนครับ วันนี้เรามาธีมฮาโลวีนทั้งที ถ้าเราแนะนำชื่อปกติ อาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่
โอ้โห
วันนี้เป็นไงครับท่านจอมยุทธ
ข้าว่าณวันนี้เนี่ย เราต้องแนะนำตัวตาม
อ่ะ
character หน่อยดีกว่า
งั้นขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
เริ่มจากคุณฝั่งซ้ายก่อน
ได้ สวัสดีครับกร PROXIE ครับ สวัสดีนะ หลายๆคนอาจจะแบบดูไม่ออกว่าใครกร PROXIE ครับ
โอเคครับ
PROXIE ครับ
Next one.
That's so serious.
วิกเตอร์ PROXIE ครับ
เฮ้ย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 ให้พื้นที่เขาหน่อยให้พื้นที่เขาหน่อย ให้พื้นที่เขาหน่อยวันนี้
สวัสดีครับ ผมการ PROXIE ครับ
โอเคครับกรุณาเก็บอาวุธได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมอารุคุล่าครับ
prop เดี๋ยวนะ prop มาจากไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลย
prop มาด้วย prop มาด้วย
prop มาจากไหนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
prop มาไงอ่ะ เสกมาครับเสกมา
เสกมาเสกมาลอยมาฮะโอเคครับ
ยังไงครับคนนี้
Hello baby. Welcome to my world.
คิม PROXIE ครับ สวัสดีครับ
หนักใจมาก
โชกุนอย่าไปยอมเขา
อะไร
สักครู่ฮะสักครู่สักครู่
สักครู่เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวเสก prop มาฮะเสก prop มา
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา
ต้องมีซาวไหมคนเนี้ย
เอา prop เหรอ เอา prop ด้วยรอหนึ่ง
นึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ
คือ คิดไม่ออกว่าทำอะไรกับ prop ดี
ยังไงดีล่ะทีนี้
ยังไงล่ะน้องชาย
prop นายมาแล้ว
ท่าทางต้องมา
มา
สวมร่างเข้าไปเลยครับน้องชาย
ฮัลโหลจอร์จี้สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
ตาตึงๆนิดนึงนะครับวันนี้นะครับ
ยกหางตามาไม่ชมพู
ไม่ต้อง
เขายกหัวมาตั้งแต่บ่าย 3แล้วนะครับ
ยกหัว
ผมตั้งใจมาเพื่องานวันนี้โดยเฉพาะเลยนะ
ถึงเธอเงียบเงียบแค่นี้ ว่าไง
แต่มันรัก เย้เย้เย้
ทำได้หลายอย่าง
ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือเมื่อกี้มากๆนะฮะน่ารักมากๆเลยฮะแต่ขออนุญาตซับโจ๊กเกอร์แป๊บนึงนะฮะ
เพราะว่าจริงๆเขาเตือนมาว่าห้ามซับหน้าเองเพราะเดี๋ยวหน้าหลุดอะไรเงี้ยต้องให้ช่วยกันซับครับทุกคน
ใช่ครับ โอ้โหจะ
ชอบไหมครับ
เอาอีกไหมฮะ
ก็คือต่อไปนี้แต่งแบบนี้ทุกวันเลยโอเคไหม
อ๋อเดี๋ยวถามช่างหน้าก่อน
เราเล่น ว้าว
เดี๋ยวครับทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ